อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชม มา มื้อนี้พ่อทองแหล่พามาศาลเจ้าแม่ดอนอีตันนะครับเด้อ มาในรูปแบบกลางเว็นนะครับ มื้อนี้ผู้เดียว ฉายเดี่ยว มาศาลเจ้าแม่ดอนอีตันครับ เดี๋ยวไปขอไปไหว้ไปกราบไปขอพร้อมพ่อทองแหล่ มาขอโชคขอลาภเพิ่นวันที่ 16 พฤศจิกา 2565 ครับท่าน มา ไปขอพร้อมผมครับ มาท่านผู้ชม มาฮอดมาถึงแล้วนะครับเด้อ อันนี้บริเวณศาลเจ้าแม่ดอนอีตันครับ ศาลงวดที่แล้วนี่ หนุ่มอามมาได้อยู่ครับ มาขอเพิ่นให้ 190 หรือจังใดเป็นเซียมซีหรือธูปเด้อครับเด้อ งวดที่แล้วเพิ่นไก่เขาครับ ศาลเจ้าแม่ดอนอีตันนี่นะครับเด้อ บรรยากาศเลาะๆ ศาลเลาะๆ สถานที่ ทางเข้าศาลเพิ่นครับ บรรยากาศเลาะๆ ศาลเจ้าแม่ดอนอีตัน ไปท่านผู้ชม ไปขอพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิมนี่นะครับเด้อ นะครับ ขอเพิ่นสองอย่าง เลขธูปเลขเซียมซีครับท่าน มาขอเพิ่นสองอย่าง ธูปกับเซียมซี เพิ่นให้โชคให้ลาภ นี่พ่อทองแหล่เคยมากลางคืน โอ้ครับ เจออยู่เด้อครับ ศาลนี่มากลางคืน ผมนี่มากับช่องหนุ่มอามเนาะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ เป็นศาลเจ้าแม่ดอนอีตัน ผู้ชม คงสิให้โชคให้ลาภท่านผู้ชม ไปขอนำกันพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิม อันนี้เลาะๆ ศาลเพิ่นเดานี่ ต้นไม้ดอกต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นนะครับเด้อ ศาลเจ้าแม่ดอนอีตัน ไปท่านผู้ชม ไปขอพร้อมกันครับผม อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง มาเด้อครับเด้อ นี่แล้วก็มาขอมาฮอดมาไหว้ศาลเจ้าแม่ดอนอีตันเนาะ มาไหว้มาขอพร้อมกันกับพ่อทองแหล่นะครับเด้อ ขอโชคขอลาภ มาครับ บัดทีนี้มาไหว้มาขอ มาให้เพิ่นสิ พ่อทองแหล่สิเพิ่นหยิบเลขธูปให้ สาธุเด้อ ปู่ย่า ศาลปู่ย่าดอนอีตัน มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิม สิให้ปู่ย่าดอนอีตันหยิบเลขธูปให้ครับท่าน หยิบเลขธูปให้ผู้ข้าพ่อทองแหล่พึ่งมาศาลนี่นะครับเด้อ ส่วนตัวของช่องพ่อทองแหล่คนเดิม แต่ก่อนก็มากับช่องหนุ่มอามคนเดิมครับ วันนี้พ่อทองแหล่เป็นช่องของส่วนตัว พาท่านผู้ชมมาขอศาลเจ้าแม่ดอนอีตันนะครับเนาะ ผมขอให้หยิบเลขธูปให้กับผมอันหนึ่งครับ วันที่ 16 พฤศจิกา 255 ครับท่าน เชิญครับท่าน หยิบมาอันเดียวนะครับเด้อ เลขท้ายรางวัลที่ 1 ลดแล้วครับ เป็นหยิบให้อย่างไวเลย มา บัดทีนี้มาส่งจิตส่งหยังมาไหว้มาขอพร้อมผมนะครับเด้อ มาท่านผู้ชมส่งกิจส่งหยังมา อธิษฐานมาขอเพิ่นครับมาขอพอผมไปด้วยครับเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อศาลเจ้าแม่ดอนอีตันมื้อนี้พอทองแลคนเดิมและ FC ทุกท่าน พากันมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ เจ้าแม่สิบบ้านซาหาบ้านลือได้ยินชื่อเสียงก้องไกลเด้อครับเด้อศาลเจ้าแม่ดอนอีตัน นุ่มอามเพิ่นว่าเพิ่นมาของวดที่แล้วนี่เพิ่นไกลเขาเด้อครับเด้อเป็นเลขธูปหรือเลขเซียมซีบอกผมลืม นี่ละศาลเจ้าแม่ดอนอีตันมื้อนี้พอทองแลคนเดิม มาขอโชคขอลาภกับท่านพระ FC ของพอทองแลมา วันที่16พฤศจิกายน2565นี่ละมาขอแค่สองอย่างมาขอเลขเซียมซีกับเลขธูปครับท่าน เลขเซียมซีกับเลขธูป ศาลเจ้าแม่ดอนอีตันคงสิ โปรดประทานเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ให้พวกผู้ขายนะครับเด้อ พวกผู้ขายก็หนีร้อนมาเพิ่งเย็นที่พึ่งสุดท้ายนี่ก็คือศาลเจ้าแม่ดอนอีตันนี่ละให้พวกผู้ขาได้โชคได้ลาภเนาะ ศาลเจ้าแม่ดอนอีตันนี่ใจดีตัวมาหะยามาย่ามใดเพิ่นก็ให้3ตัวเรียงท้ายรางวัลที่1 2ตัวพร้อมนะครับเนาะอย่าลืมนะครับเด้อวันที่16พฤศจิกายน2565อย่าลืมจัดให้พวกผู้ขา เลขท้ายรางวัลที่1 3ตัว สิเป็นเซียมซี่หรือสิเป็นเลขธูปแล้วก็คันผมซ่องเขาดอกแคแลท่านผู้ชมเบิ่งกะศาลเจ้าแม่ แค่เฮ็ดให้เพิ่นเห็นสิเป็นโชคเป็นลาภของเพิ่นนะครับเด้อสาธุ มาท่านผู้ชมมาที่นี่ มาที่นี่มาให้เพิ่นหยิบเลขเซียมซีให้ เจ้าแม่ดอนอีตันเลยมื้อนี้ผมสิให้ท่านหยิบเลขเซียมซีให้ผมสามไม้นะครับเด้อให้หยิบมาเทละไม้ผมสิเขย่าสามเถื่อให้เป็นเลขเซียมซีนะครับที่เป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อหยิบมา ผมสิขอสามไม้แต่ว่าให้หยิบมาเทละไม้นะครับเด้อ เชิญครับท่าน หล่นแล้วมั้งครับท่าน แน่งๆ 9ครับ ศาลเจ้าแม่ดอนอีตัน เลขเซียมซี 9ครับ ไม้แรกได้ 9เนาะ ไม้ที่สองครับท่าน ไม้ที่สองเลี่ยงจากเก้ามาเลยครับเด้อ พอทองแลปึก ผมปึก เลี่ยงจากเก้ามาเลยนะครับ เอาเชิญครับท่าน ไม้ที่สอง หล่นแล้วครับ ไม้ที่สองศาลเจ้าแม่ดอนอีตัน 8ครับ เป็น 98นะครับเด้อ เลขเซียมซี อ่ะ ขอไม้ที่สามเจ้าแม่ ไม้ที่สามนะครับเด้อ เชิญครับท่าน ไม้ที่สาม ไม้สุดท้าย แน่งๆ หล่นแล้วครับท่าน ศาลเจ้าแม่ดอนอีตันหยิบไปแล้วครับ 9 898 เลขเซียมซีเจ้าแม่ดอนอีตันหยิบให้ 898 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ ความเชื่อส่วนบุคคล อ่ะ ขอเราแค่แรก พ่อใหญ่ทองแหล่กะขอรอแค่แล มาเบิ่งถ้วยแก้ว มาเบิ่งถ้วยแก้ว นี่เจ้าแม่ดอนอีตันก็นะ ขอรอแค่แลแล้วก็มาเบิ่งเลขธูปแล้วก็กลับ ศาลเจ้าแม่ดอนอีตันครับ นี่คือจุดแรกนะครับเด้อ มา จานที่สองกันนะ มีบ่ท่านผู้ชม ส่องให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ อันนี้จานที่สองของศาลเจ้าแม่ดอนอีตันครับ อันนี้เป็นคอลอแคแลนะครับเด้อ คอลอแคแลของพ่อใหญ่ทองแล ท่านผู้ชมเบิ่งเอาคอลอแคแลของพ่อใหญ่ทองแล ท่านผู้ชมเห็นหยังบ่ เห็นก็เอาไว้ อยู่ในใจท่าน ครับเด้อ นี่จานเด้อครับจาน เห็นหยังอยู่ในจานก็เบิ่งกันเอา ใครเห็นยังไงก็ต้องอย่างนั้นวันที่ 16 พฤศจิกา 2565 จึงค่อยๆงัดมันขึ้นมาพอ แน่งๆแก้วบ่นี่ โอ้บักเขียก็มีตัวนี้แม่ ต้องบักเขียเบิ่งได้บักเขีย อันนี้เป็นน้ำจิ้มถ้วยน้ำจิ้มของ ปุของศาล เจ้าแม่ดอนอีตันครับ นี่ครับเด้อ ถ้าแมงบ่ครับอยู่ต้นนานั่น ชัดบ่เตาปูนบ่ก็ว่ากันไป เตาปูนบ่ แต่ว่าผมว่าเตาปูนเนี่ยอยู่ดิ เนาะ เด้อความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ อันนี้ขอรอแค่แลคือพอท้องแลให้เบิ่งอยู่ถ้วยครับนี่ถ้วย อันนี้ถ้วยดอกนี่ ถ้วยเด้อครับเด้อนี่ แคบไว้นะครับเด้อแคบไว้ คันญาติลืมอ่ะ เป็นว่าพอท้องแลคือไปเร็วเสีย นี่ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อให้เบิ่งเป็นแนวทาง ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะอันนี้เลขจานครับเลขจานท่านผู้ชมเห็นยังบ่ ครับ พอ แต่ที่นี่มาเบิ่งแก้วบัดเนี่ย มาเบิ่งถ้วยแก้วกันนะท่าน ถ้วยแก้ว เจ้าแม่ดอนอีตันกันนะ นี่นะครับนะ มีบ่ครับถ้วยแก้วส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่ง มีไหม เรียกถ้วยแก้วมีเบ้เรียกถ้วยแก้ว ได้เบิดเด้อครับเด้อคอยอยู่ในศาลเพิ่น บ่ต้องแลส่องให้เบิ่งนี่ เรียกถ้วยแก้วเด้อครับเด้อผู้ใดเห็นจังใดกะ ท่านผู้ชมก็เบิ่งเอา ความเชื่อส่วนบุคคล อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ ครับเด้อ อ่ะนี่คือถ้วยแก้ว ที่นี่มาเห็นบักเขียบัดเนี่ย มาเห็นบักเขียกินกับแก้วกันนะ อ่ะซองบักเขีย โอ้บักเขียนี่ เคยให้โชคให้ลาภอยู่ช่องนุ่มอามมาเอาเด้อครับเนี่ยเบิ่งเอาครับครับเด้อ นี่บักเขียหน่อยหนึ่ง เรียกบักเขือ นี่บักเขือโดยแรกนะครับเด้อ ต้องเลียสิ หมุนให้เบิ่ง อ๋อ หน่วยหนึ่งกันนะ หน่วยนี่มีวะท่านผู้ชม เบิ่งเบิดแล้วบักเขีย ตะกี้นี่บักเขือนี่ก็ให้เลข ช่องรูปอามคนเดิมบางปังว่าได้ครับเลขบักเขีย แปลกเราได้ครับบ่มี มีบ่หน่วยนี่ เลขบักเขียเคยให้เขา ช่องนุ่มบาเมาได้ครับ เลขบักเขียหน่วยนี้เป็นจังได ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อ มันมีหยังแน่ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ นี่ส่องบักเขือให้เบิ่ง ถ้าท่องแลส่องบักเขือให้เบิ่ง นี่นะครับ นี่บักเขืออัน แป๊กครับ จะกินกับแก้วกับอย่างตัวนี้ ครับเด้อท่านผู้ชม นี่บักเขือครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นอย่างอื่นหรือเป็นจังใด มีบักเขือครับ มันคือเลข03เนี่ยท่านผู้ชม เลขมะเขือเลขมะเขือ อ๋อบ่มี เมื่อนี่มีบ่ เมื่อนี่มีบ่ท่านผู้ชม เลขมะเขือเลขมะเขือ เลขมะเขือนี่มะเขือ ว้า ดูนี่ ไป ท่านผู้ชม บาดนี้ ไปเบิ่งอย่างอื่นเนี่ย อย่างอื่นมีบ่นี่ อันนี้ ยังใส่แก้วบ่นี่ แก้วก็เบิ่ง นี่ก็ตัวนี่ถ้วยซื่อๆ ดอกนี่ ถ้วยแก้วนะครับ เบิ่งกันนะ ถ้วยแก้วถ้วยนี่ เดี๋ยวครับเด้อ ถ้วยแก้วศาลเจ้าแม่ดอนอีตันนะครับ ท่านผู้ชมเห็นยัง ถ้วยแก้วครับ ถ้วยแก้ว นี่นะครับ ถ้วยแก้วศาลเจ้าแม่ดอนอีตัน พ่อทองแหล่พามาส่องให้เบิ่ง มาขอโชคขอลาภเพิ่น วันที่ 16 พฤศจิกา 2565 ครับท่าน ขอเพิ่นสองอย่าง เลขเซียมซีกับเลขธูป เด้อครับเด้อ ผู้ใดเห็นจังได แคปไว้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งเลขธูปกลับเลยเด้อบัด เด้อครับเด้อ พอ ไปเบิ่งเลขธูปบัดนี้ ส่องไปแล้วก็นี่แหละ มันก็เห็นหลาย อันนี้มันถ้วยยังพุทธนานี่ มันสิบ่แก้วคือกันบ่นี่ก็ได้ โอ้ ถ้วยแก้วเพิ่นหลายถ้วยทน นี่ถ้วยแก้วอีกถ้วยหนึ่งท่านผู้ชม เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ถ้วยแก้วอีกถ้วยหนึ่ง เด้อครับ ได้ก็เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ ถ้วยแก้วศาลเจ้าแม่ดอนอีตัน ถ้วยแก้วศาลเจ้าแม่ดอนอีตัน ผู้ชมเบิ่งดีๆ เบิ่งคักๆ กะสิบ่อันนี้อยู่ติ สิบ่พอได้ปนอยู่ติตัวนี้ นะครับเด้อ เอา พอไปเบิ่งเลขธูปบัดนี้ อันนี้ก็แคปไว้เด้อครับเด้อนี่ แคปไว้เด้อ เตาปูนอยู่เด้อครับ อ่ะ เน่ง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  พ่อทองแหล่ ส่องให้ท่านผู้ชมเป็น เบิ่งพอเป็นยากระใส เป็นแนวทางเลยครับเด้อ นี่นะครับ ศาลเจ้าแม่ดอนอีตันนะครับ มาที่นี่แดงๆ อ่ะ พ่อทองแหล่ไปเบิ่งเลขธูป สำหรับคืนนี้คืนเดียวก็รอบเดียวนะครับ พี่น้องผู้อยู่ข้างนอกก็อย่าลืมซื้อบัตรประตูเข้ามา ศาลเจ้าแม่ดอนอีตันครับ เบิ่งสิให้ตัวใดเลขธูป แดงๆ ตึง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  เลขธูปศาลเจ้าแม่ดอนอีตันให้มาแล้วครับ เลขธูปนะครับเด้อ ตัวไหนคุณจะบอกครับ เลขธูปศาลเจ้าแม่ดอนอีตันให้ท่านผู้ชมมาแล้ว 681 ครับ 681 นะครับเด้อเลขธูปศาลเจ้าแม่ดอนอีตัน ให้ท่านผู้ชมกับพ่อทองแหล่แล้ว 681 เลขท้ายรางวัลที่ 1 วันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่าน เป็น 681 หรือ 631 นะครับเด้อเพราะว่าสายตาผมนั่นนี่ ท่านผู้ชมก็ต้องเบิ้ง ถ้าลังเทือก็เป็น8นะครับ681 หรือ 631 นะครับเด้อเลขธูปศาลเจ้าแม่ดอนอีตัน เพิ่นให้แล้วครับ ไปวันนี้ล่ะ6ถ้าลังเทือก็เบิ้งคือจัง 631 681 อ่ะพอ ไปครับไปเบิ้ง ล่าท่านผู้ชมตัวบัดนี้นี่นะครับเด้อ ศาลเจ้าแม่ดอนอีตัน นี่ละ แต่ซองเบิ้งหลายก็มันสิเห็นหลาย ก็สิว่าท่านผู้ชมก็สิว่า มาขอแค่เลขธูปก็เลขเซียมซี่ก็บ่จำเป็นสิไปซองเบิ้งหลายดอกคนนะเพิ่นว่า ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ผมสิไปทะแม่งทะแม่งคันทะแม่งทะแม่งก็ซองอยู่พอให้เป็น แนวทางผู้ลางคนเพิ่นก็ได้นำอยู่เด้อครับเด้อ มาที่นี่ก็ เดี๋ยวสิลากลับมา ตอนนี้ละเพิ่นให้แล้วล่ะครับพ่อทองแลคนเดิม พาท่านผู้ชมมา พุ่นเด้อครับเด้อเบิ่งมีบ่เลขยักษ์ใหญ่ แต่เก่าก็บ่เคยพลาดเด้อครับเลขยักษ์ใหญ่ เคยให้เข้าอยู่เด้ เลขยักษ์ใหญ่ปู สาเลขยักษ์ใหญ่ศาลเจ้าแม่ดอนอีตัน เคยเข้าเด้อครับ ผู้ใดเห็นบ่ครับเลขยักษ์ใหญ่มีหยังบ่ให้ผู้เจ้าเห็นหยังบ่ เพิ่นเคยให้เข้าเด้ เลขยักษ์ใหญ่เพิ่นเคยให้เข้า พอ มาไปที่นี่ มาลา ท่านผู้ชม กลับแล้วครับเนาะเพิ่นให้แล้วล่ะไปที่นี่ นี่ละศาลเจ้าแม่ดอนอีตันเพิ่นให้พอต้องแลแล้วครับ มา ได้เบิ่งได้แลได้แง่งไปแล้ว เลขเซียมซี่898เลขธูป681หรือ681หรือ631นะครับเด้อเลขธูป เพราะว่าผมหาลังเสือกับเห็นเป็น3เนาะเอาเท่านี้แหละครับวันที่16พฤศจิกายน2565ให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเด้อกับศาลเจ้าแม่ดอนอีตันให้ละครับ นะครับวันที่16นี่ละพวกเขาก็ที่มีโชคมีลาภกันเนาะกับศาลเจ้าแม่ดอนอีตันมื้อนี้พอทองแลคนเดิมกราบลาท่านผู้ชม กลับก่อนเพราะว่ามาขอได้แล้วเนาะ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์พอทองแหล่จักหน่อยเนี่ย ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีวันที่ 16 พฤศจิกา 2565 กับศาลเจ้าแม่ดอนอีตันนะครับเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆกัน หมู่เจ้า ขออวยพรให้ท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภกันทุกงวดกับพ่อทองแหล่คนเดิม ใครไปไสมาไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยกับครอบครัว เดินทางไปไสก็ได้ ไปเที่ยวไสก็ให้เงินเต็มกระเป๋าซ้ายขวา มีกระเป๋าจักกระเป๋าให้มีแต่เงินอยู่ในหั้น แต่เงินตึงทองนะครับเด้อท่านผู้ชม อย่าเจ็บอย่าจน กินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดี กำลังวังชาแข็งแรงนะครับเด้อ ร่างกายแข็งแรงทุกคน เอฟซีพ่อทองแหล่ กับพ่อทองแหล่นำละ เอาเท่านี้เนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเด้อ 16 พฤศจิกา 2565 สวัสดีครับ ทองแหล่คนเดิม จากศาลเจ้าแม่ดอนอีตันครับ